นี่หอยลูก ชิปโปตรงนี้นะคะ หางมันอยู่ตรงนี้ อันนี้หัวมัน ชื่ออะไรนะ
アメフラシ。
อาเมคือเราจะมาหาหอยกันค่ะ หาหอยจูบ หาหอยจูบ กันค่ะนี่เจอแล้ว นี่หอย ได้แล้วหนึ่งตัว จะอยู่ตามโขดหินนะคะ ตามโขดหิน มีอีกไหมมีอีกไหม มีอีกบอมีอีกบอ เมื่อกี้เห็นอยู่หนึ่งตัวตรงนี้ เจอแล้ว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 เจอเจอเจอนี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ นี่ หอยจุบทะเล อ่ะ แมนแมนแมนจ้ะแมน น้ำก็แห้งแห้ง นี่อีกตัวนะเจอแล้วค่ะเจอแล้ว นี่ตัว ได้สี่ตัวแล้ว ได้สี่ตัวแล้ว จะมากินผักอันนี้ เออ มีบอมีบอมีบอ อันนี้ไม่ใช่หิน <laughs> ไปไม่หนังเนาะ ปากมือสงสัยเป็นหอยเม่นแน่ๆเลย ใช่นะ อ่ะ แม่นบ่วะ แม่นแล้วจ้า <laughs> ได้ตัวแล้ว เอา มีไหม ไม่มี หอย มันก็ปะการัง วากาเมะ อิหยังก็ได้ เอิ้นอิหยังอะ โนริ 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 หอยมันก็จะมากิน มันก็จะไม่กินสาหร่ายทะเลเนี่ยจ้ะ เรียกโนริ มาเดินไปทางนี้ก็ โอ้ มีคนตกปลาด้วยนะคะ โอ้ น้ำขึ้นแรงเลย มีไหม มีไหม เงียบ เงียบหมดเลย มีแต่สาหร่าย อันนี้ไม่มี ได้ อันนี้เป็นหิน อ่ะ มันก็จะเป็นหอย หอยจูบ หอยจูบทะเล มันมากินผัก หอยที่เราเก็บมาวันนี้เราจะมาทำอาหารจ้า หอย เมนูอะไรนะ ยูซาจาเอะโกหานนะ เมนูหอยข้าวค่ะ กำลังเริ่มออกมาเยอะ เก็บได้นะคะ แต่ว่าอย่าเก็บเยอะ เขาก็ห้ามเก็บนั่นแหละ แต่บางที่จะไม่ห้ามค่ะ ไม่มีป้าย ไม่มีอะไรก็ เราก็สามารถเก็บได้ค่ะ ถ้าเก็บหลายมันก็สิวายเนาะ โอเค จังจะเป็นคนทำจ้ะ ยูจังทำให้แม่กินย่างใส่โชยุ ใส่ปาต้า ส่วนอันนี้ก็จะทำเมนูข้าว ข้าวอะไร เปลือกหอยที่เหลือนี่ก็จะเอาไปใส่ต้นไม้ต้นผักค่ะ เพิ่มให้ผักสวยงามได้ สองกระปุก สองกระปุกนะคะ ใส่มิริน ใส่โชยุเหมือนเดิมค่ะ ใส่เห็ดลงไป แล้วก็สิหั่นหอยมา แล้วก็เอาหอยลง แล้วก็ไปนึ่งง่ายๆ จ้ะ หอยต้มลวกแล้ว แล้วแกะออกมาหั่น เอาขี้มันออก กำลังจะหั่น ใส่ไปเลยจ้า ใส่ไปแล้วก็กดนึ่งไปค่ะ อันนี้ยุ้ยเป็นคนทำให้แม่กินอีกแล้วจ้า ค่ะ ข้าว น่ากินมากเลยค่ะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว ดำๆ นี่ไม่ใช่ มันต้องตก น่ากินมากเลยค่ะ กำลังอ่อนๆ เลย มาเด้อ มากิน มากินด้วยกัน ฝีมือยูจัง ทำให้แม่กินอีกแล้วค่ะ อร่อย กรอบมาก นุ่มมาก เก็บเองหาเองค่ะ น่ากินมากเลยค่ะ